สวัสดีค่ะ ชื่อโรสแอปเปิลค่ะ เพื่อนเรียกว่าชมพู่ค่ะ ก็ครั้งนี้ก็เป็น top sale นะคะ รอบที่ 2 แล้วของ Mitsu RMA พระราม 3 ค่ะ ความรู้สึกเหรอคะ ก็ตื่นเต้นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอปั้น feel ก่อน ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ ก็ที่มีโอกาสได้เป็น top sale ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เทคนิคการขายเหรอคะ อันนี้คำถามจริงปะคะเนี่ย ก็ตอบเพจค่ะ แล้วก็มีตามลูกค้ารายเดิมๆที่เคยคุยกันไว้อะค่ะ แล้วก็มีโทรหาลูกค้า follow ลูกค้าค่ะ มีจับการอ้อนวอนลูกค้า ค่ะ ก็เอาเป็นว่าอยากให้กำลังใจทุกคนแล้วกันค่ะ มันอาจจะมีช่วงเวลาที่ยากแล้วก็ช่วงเวลาที่ดีนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนผ่านช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ สู้ๆนะคะ ผู้เป็นกำลังใจให้ ก็อยากจะฝากคำคมไว้นิดนึงนะคะ ชมพู่แค่ชื่อก็รู้ละปะว่าอร่อยอะ